รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับที่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับพฤหัสราหูเสาร์ดาวใหญ่กำหนดชะตานะครับ โอ้ในที่สุดนะครับ ดาวเราก็ย้ายจากภพอรินะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันน่าจะง่ายขึ้นเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยิ่งดู ตำแหน่งที่ดาวพฤหัสอยู่ที่ภพพันธุแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะฮะน่าชื่นใจน่ายินดีนะครับน่ายินดีมาก เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะฮะเป็นผู้ที่สนใจนะฮะในการที่จะเรียกได้ว่ามีอสังหาริมทรัพย์นะครับพอเรียกได้ว่าจังหวะนี้เมื่อพฤหัสมาเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุแล้วเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้ครอบครองบ้านและที่ดินเนี่ยมีสูงมากทีเดียวนะครับ ในปีนี้นะครับสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้นะฮะมีโอกาสได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าในตั้งแต่ต้นจังหวะตรงนี้ไปเลยนะฮะตั้งหลังวันที่แปดเมษาไปเนี่ยเรียกได้ว่าเดินหน้าเต็มสูบกันเลยทีเดียวครับดังนั้นเนี่ยได้แน่ๆนะครับมีโอกาสได้แน่ๆนะครับแต่จะได้ทุกคนหรือไม่เนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า สำหรับบางท่านเนี่ยนะฮะก็เอ๊ะทำไมตัวผมนั่นอยากทำแต่มันไม่ได้บางทีสำหรับบางท่านก็อาจจะยังมีเรื่องยากอยู่นะครับเนื่องจากว่าพื้นฐานดาวเดิมนะครับพื้นฐานดาวเดิมนะฮะซึ่งเป็นดาวพื้นชะตาเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ มาทำให้เกิดการติดขัดอยู่บ้างดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้ก็จะมีการตรวจลัคนาให้ฟรีนะครับเนื่องจากดาวใหญ่ย้ายนะครับก็ให้ส่งรายละเอียดเข้ามาซึ่งผมก็จะบอกใน ลำดับต่อไปนะครับเอาเรามาพูดถึงดาวกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันดีเนี่ยคือดูดีเราจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมี บ้านงอกขึ้นมาได้ยังไงนะครับก็ต้องมาดูดาวที่เข้ามาส่งมาเสริมนะครับก็ดาวพระราหูนะเจ้าเรือนภพสาชาเข้าไปอยู่ในภพปุตตะโอ้เรียกได้ว่าคนอายุน้อยที่มาเกี่ยวข้องกันในตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะฮะที่จะสามารถดึงดูดเงินเข้ามาให้เราได้นะครับก็ เพราะดาวเราเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับดาวเสาร์ที่อยู่ที่ภพกดุมภะด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งสองแง่นะฮะคือมันดูดเข้าแล้วก็ดูดออกนะฮะดังนั้นมันไม่ใช่ดูดเข้าอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเขาเพราะราหูเนี่ยบางทีเขาอย่างว่าแล้วครับว่ามันก็ ไว้ใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะบางทีมันก็มีข้อดีนะครับแต่บางทีข้อบางอย่างที่เราต้องระมัดระวังเองเนี่ยมันก็มีนะฮะเดี๋ยวจะไปโทษคนอื่นไม่ได้นะฮะเวลาเราควักจ่ายหรือว่าเราใจใหญ่อะไรทำนองนี้นะฮะมันซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะฮะก็เรียกว่าคนอายุน้อยเนี่ยมักจะ เรียกว่าแพ้ทางกันอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ มันเห็นแล้วมันควักง่ายนะ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะแหมมัน นิดนึงนะฮะก็ถ้าต้องเตือนก็เตือนเรื่องนี้แหละครับก็อย่า ควักง่ายกับคนอายุน้อยเกินไปแต่ถ้าเกิดในแนวโน้มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า เสี่ยงได้นะครับเสี่ยงได้ทุ่มเทได้นะฮะแล้วมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเสียด้วยนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนแสดงให้เห็นแนวโน้มสถานการณ์ที่ผ่านมา ไพ่แถวล่างแสดงถึงสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่า ท่านก็ยังคนึงถึงความสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆในอดีตนะฮะความขัดแย้งก็มีนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าการรำลึกเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะฮะจะมีเป็นแกนหลักเลยนะครับเพราะความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับน่าจะเป็นกับคนอายุน้อยๆนี่แหละครับจะเป็นตัว ตัวหลักเลยทีเดียวนะครับ ในการที่จะเข้ามากำหนดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปแต่ถามว่าผลลัพธ์ผลได้ความพึงพอใจมีไหมมีฮะมีอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าได้ไพ่ทั้งราชินีเหรียญแล้วก็ราชินีไม้เท้านะฮะดังนั้นเนี่ยถึงจะดูไม่เอ่อแม็กซิมัมในเรื่องของการที่จะขยับต่อไปข้างหน้าหรือหรือในเรื่องของผลได้เนี่ย แต่ก็คือมองว่า อยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะฮะ ก็ สถานการณ์ใน อนาคตเนี่ยนะฮะก็คงจะได้รับข่าวซึ่งทำความแปลกใจความประหลาดใจดูแล้วมันเป็นเรื่องทั้งกระทันหันแล้วก็ด่วนมากเลยนะครับข่าวอันนี้เข้ามานี่เรียกว่าเหมือนสายฟ้าฟาดเลยโอ้โหมันมีไพ่ Tower ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยก็ บอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าไม่ใช่บ้านบึ้มหรืออะไรต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นข่าวที่ค่อนข้างกระทันหันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวท่านเนี่ยนะฮะเอ่ออาจจะไม่คาดคิดแต่ดูไพ่ถัดมาแล้วเนี่ย ไม่น่ากังวลนะถามว่าทำไมไม่น่ากังวลก็เรียกได้ว่าไพ่ห้าดาบนะครับไพ่ห้าดาบนี่ก็เรียกว่าตัวท่านเนี่ย ยังอยู่ในสถานะที่มีเปรียบเหนือคนอื่นอยู่แล้วยิ่งมีไพ่ The Star ขึ้นมาด้วยแล้วด้วยนะโอ้โห มีน้องๆมา เรียกว่าไงช่วยสนับสนุนเนี่ยนะฮะความสำเร็จนะฮะของการร่วมทีมกับคนอายุน้อยนะฮะน่าจะยังเป็น แนวทางที่ใช้ได้อยู่ในตอนนี้อยู่นะดังนั้นเนี่ย ก็มองเรื่องราวต่างๆหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายนะฮะออกจากภพอริแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะได้รับความชื่นมื่นนะฮะชื่นมื่นเลยทีเดียวเพราะว่าไพ่ตอนจบนะของเรื่องราวเนี่ยได้เก้าเหรียญนะครับก็ เรียกว่ามีความพึงพอใจกันอยู่ในระดับที่โอ้โหใกล้ๆสิบเหรียญนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย สถานการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะดูมีความขัดแย้งอาจจะดูมี ความไม่น่าอะไรเท่าไหร่แต่แนวโน้มที่จะ เกิดขึ้นและเปลี่ยนไปนี่ ผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ ยังไงเสียตาต้องการตรวจสอบลัคนาของท่านนะฮะว่ามี ดาวพื้นชะตานะครับที่เรียกว่าขัด กับจังหวะของดาวจรหรือไม่ก็ให้ส่งรายละเอียดเข้ามานะครับผมตรวจสอบลัคนาให้ฟรีครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะก็เบื้องต้นนะครับจะได้บอกว่ารู้ว่ามีดาวคู่แท้คู่สมพลนะที่สนับสนุนส่งเสริมหรือทำให้ขัดหรือเปล่าส่งมานะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดมาที่ ไลน์ แอส ตา 78 นะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่ในการ เสี่ยงทายนะครับก็ไพ่มีสามกองครับเลือกมาหนึ่งกองนะครับ ก็ผมเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำทำนายก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ เอามาตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือนะครับ ท่านได้ไพ่ จัดแมนนะครับก็เรียกได้ว่า <laughs> ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า คำประกาศหรือ สิ่งที่ ท่านจะได้รับรู้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาของท่านในลำดับต่อไปทีเดียวนะครับแต่ก็มีแนวโน้มที่จะไปได้สวยนะครับมีแนวโน้มที่จะไปได้ดีได้เริ่มต้นนะครับได้เริ่มต้นได้โผบิดนะครับก็ได้สตาร์ตต่อไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำมาเราผ่านมากับเรื่องราวอะไรต่างๆนะนะฮะก็ลองประเมินดูคร่าวๆในใจนะฮะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะมี ความรู้ว่าตัวท่านเนี่ยโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผู้มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเนี่ยนะฮะเรียกว่ารู้ทุกอย่างนะฮะในการที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เชื่อว่าน่าจะพอประเมินแล้วเห็นภาพได้นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือนะฮะท่านได้ไพ่ นะฮะ ราชินีเหรียญนะครับก็ โอกาสอันสดใสนะครับเรื่องรองยังรออยู่นะครับทุกอย่างตรงนี้อาจจะยังดูเหมือนจุดเริ่มต้นนะครับแต่ว่ายังได้รับในระดับนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วจริงๆนะไปต่อได้สบายๆนะครับไปต่อได้สบายๆสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับก็ท่านได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับก็ อาจจะมองว่าอืมโอกาสอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือ อาจจะนั่งรอนานไปนิดนึงบางอย่างเนี่ยอาจจะผ่านเลยไปได้ก็เลยนะนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ กระตือรือร้นนิดนึงนะ <laughs> สำหรับการตัดสินใจหรือการอะไรต่างๆนะครับคือตัดสินใจให้เร็วขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะครับอย่ามัวแต่รอคอยโอกาสแต่เพียงอย่างเดียวพยายามวิ่งเข้าหาโอกาสด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นโอกาสบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะผ่านไปอาจจะหลุดลอยไปนะฮะเดี๋ยวจะพลาดนะฮะจังหวะดาวพฤหัสเดินมาดีแล้วนะครับนะฮะ ก็อย่ามัวนั่งคิดนะฮะอย่ามัวนั่งฝันนะครับรีบขมีขมันนะครับตัดสินใจนะครับแล้วก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วครับผม ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมเม้นมาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไป รหัสดาว 78 สวัสดีครับ